คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมา รับชมนะครับไก่สาวพร้อมไข่สายพันธุ์ไฮไลบาวนะครับคุณผู้ชม สำหรับที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้นะครับอายุเนี่ยประมาณ 16-17 สัปดาห์นะครับคุณผู้ชม ก็ทำวัคซีนมาครบแล้วเลยทีเดียวนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับทางรถบริการของเราเนี่ยก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศเลยนะครับรวมไปถึงขยายพื้นที่การจัดส่งพื้นที่ห่างไกลด้วยนะครับรับขั้นต่ำเพียงแค่10ตัวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมมีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะครับ ก็ถ้าคุณผู้ชมจะสั่งจองไก่สาวพร้อมไข่นะครับยังไงก็ ผมแนะนำให้แอดไลน์ของทางฟาร์มแอดเข้ามาที่ @tm99 นะครับแล้วก็เช็ค คิวจัดส่งเช็คจุดจัดส่งที่คุณผู้ชมเนี่ยอยู่กับขนส่งได้เลยนะครับว่าสามารถจัดส่งได้เป็นตรงไหนจัดส่งได้หรือเปล่านะครับก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับไก่ไข่สายพันธุ์ไฮไลบาวนะครับสายพันธุ์นี้ก็เป็นสายพันธุ์ทางการค้านะครับที่เราเนี่ย กินไข่กันอยู่ทั่วไปเลยนะครับที่เราไปซื้อไข่ไก่มากินเนี่ยก็มาจากไก่ไข่ไฮบริดนี่แหละนะครับ สำหรับไฮไลบาวข้อดีของเขานะครับก็คือ จะตัวไม่ใหญ่มากนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ทนต่อสภาพอากาศของ ประเทศไทย ครับผม นอกจากนี้นะครับเขาเนี่ยยังกินอาหารในปริมาณที่น้อยด้วยนะครับแล้วก็ผลผลิตเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง นะครับคุณผู้ชม สำหรับไก่ไข่สายพันธุ์ไฮไลบาวนะครับสีเขาเนี่ยก็จะ เป็นสีส้มแดง นะครับส้มแดงตามรูปเลยนะครับอาจจะมีสลับขาวอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย สีของเขาเนี่ยจะเป็นสีส้มแดงนะครับคุณผู้ชม สำหรับตอนนี้นะครับที่ฟาร์มของเราจำหน่ายอยู่นะครับจะเป็นเพศเมียล้วน 100% เลยนะครับเพศผู้เนี่ยมีหลายท่านสอบถามเข้ามาเหมือนกันนะครับว่าอยากจะได้ไก่ไข่ตัวผู้มีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายแบบนี้นะครับก็คือไก่ไข่ตัวผู้เนี่ยปกติแล้วนะครับจะไม่นิยมเลี้ยงเพราะว่า จะโตช้า นะครับแล้วก็ไม่คุ้มกับค่าอาหารที่ ลงทุนนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ไก่ไข่ตัวผู้เนี่ยถามว่าจะเอาไปผสมพันธุ์เพื่อที่จะให้ออกเป็น ลูกแล้วก็เอาลูกเนี่ยให้เขาไข่เหมือนเดิมได้หรือเปล่านะครับ ไก่ไข่สายพันธุ์ไฮบริดหรือไฮไลบาวนะครับ ก็คือเป็นสายพันธุ์ที่ สามารถผสมพันธุ์กันได้แต่ว่าลูกที่ออกมาเนี่ย ก็คืออัตราการไข่ประสิทธิภาพการไข่เนี่ยจะลดลงจะไม่เหมือนกับรุ่นของพ่อแม่เขานะครับแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะเพาะขยายพันธุ์แล้วก็ให้ลูกเนี่ยมีลักษณะที่เหมือนเดิมแล้วก็อัตราการไข่ที่เยอะเหมือนเดิมเนี่ยผมจะแนะนำเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับก็คือเป็นสายพันธุ์โรดไอแลนด์แดงนะครับก็คือมีลักษณะคล้ายๆกันนี่แหละครับแต่ว่าตัวจะใหญ่กว่าแล้วก็ตัวเมียเนี่ยหางจะออกสีดำๆนะครับตัวผู้ก็คือเป็นตัวสีแดงส้มแดงเข้มใหญ่ๆเลยครับถ้าสายพันธุ์นั้นจะสามารถเพาะขยายพันธุ์ได้นะครับแต่ว่าอัตราการไข่เนี่ย สายพันธุ์ ไฮบริดหรือไฮไลบาวเนี่ย จะสูงกว่านะครับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมจะเลี้ยงเพื่อกินไข่เลี้ยงเพื่อขายไข่นะครับก็แนะนำเป็นสายพันธุ์ไฮบริดนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะสั่งจองไก่ไข่นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเป็นช่องทางการติดต่อไว้บนชื่อคลิปวิดีโอนี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดต่อแล้วก็สั่งจองกับทางฟาร์มได้เลยนะครับ